สวัสดีครับ จากช่อง Konchangfan คลิปนี้ผมมีเลขเด็ดจากปฏิทินจีนมาฝากครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค ในงวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 2565 ก่อนอื่นเลย ผมขอพาย้อนไปดูงวดที่ผ่านมาก่อนนะครับ ในงวดวันที่ 17 มกราคม ปฏิทินให้ตรงงวดตามงวดที่ 92 และงวดล่วงหน้าเข้าทั้ง 92 และ 59 ครับ ในงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ปฏิทินออกงวดล่วงหน้า 30 ตรงนี้ก็เข้าเต็มๆเลยครับ และวันที่ 17 กุมภาพันธ์ ปฏิทินออกงวดล่วงหน้าอีกแล้วเหมือนกันนะครับ เข้า 57 และ 597 ตรงนี้เลขเห็นชัดเข้าเต็มๆครับ เรามาต่อกันที่งวดนี้กันเลยนะครับ เลขที่เห็นในปฏิทินจีนมีเลข 4 3 2 7 1 5 9 เลขกำลังวันอังคารตามสูตรมงคลมีเลข 3 0 5 ซึ่งเลข 3 และเลข 5 ตรงกับเลขในปฏิทินนะครับ ผมจึงจับเลขมาเป็นเลขเด่น และนำมาจับเลข 3 ตัวและ 2 ตัว ได้คร่าวๆตามนี้ครับ 3 1 4 5 2 4 3 4 9 3 2 9 5 1 7 5 2 9 2 ตัวนะครับ 3 5 3 4 3 2 3 7 3 1 3 9 5 4 5 2 5 7 5 1 และ 59 ครับ นอกเหนือจากที่ผมจับเลขให้ เพื่อนๆเห็นเลขไหน ลองคอมเมนต์มาบอกแอดมินกันบ้างนะครับ หลายๆ งวดที่ผ่านมาปฏิทินชอบออกงวดล่วงหน้า แอดมินจึงขอนำเลขของงวดล่วงหน้ามาฝากนะครับ เลขที่เห็นในปฏิทินจีน มีเลข 5 9 2 4 1 8 0 ยังไงลองจับคู่เลขกันดูนะครับ ว่าชอบเลขปฏิทินชุดไหน แต่ถ้าผมแนะนำซื้อติดไว้ทั้ง2ชุดเลยนะครับ ใครชอบเลขไหนซื้อตามกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกลับเลขตัดเลขเล่นกันด้วยนะครับทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดี ปังๆ รวยๆ ถูกรางวัลใหญ่กันนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่กันนะครับ